สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขปู่อารมณ์ดีเด้อค่ะ คลิปนี้ น้ำเชียจะไปตามเลขล่างก่อนเด้อค่ะเลขล่างค่ะงวดล่าสุดปู่หลุดเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขบนหลุดต่อเนื่องกันสองงวดแล้วพี่สาวยโสก็สองงวดติดค่ะ เอาเลขล่างปู่ น้ำเชียตามมาประมาณ สองสามงวดสามสี่งวดเนาะค่ะท่านผู้ชมหลุดสองงวดค่ะ เลขล่างค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียตามมา สี่งวดค่ะ สี่งวดหลุดสองงวดเข่าสองงวดเลขล่างค่ะ เลขวิ่งล่างค่ะ เอาสู่ต่อสู่กันไว้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ว่าสิเป็นจังไดเนาะน้ำเชียงวดนี่สิบ่เข้าอยู่บ่ปู่ว่าค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่อารมณ์ดีกับขอบพระคุณแนวทางปู่เด้อค่ะไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออ อันนั้นเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงค่ะปู่ฮ้อนบ่ค่ะ
เออก็ไข่อยู่
ค่ะ
เอออยู่น้ำพัดลม
โอ้ปู่ฮ้อนค่ะแล้วปู่สิตกก็บ่ตกค่ะ ตกกะตกหน่อยๆค่ะปู่พ่อลิ่นๆนี่ค่ะ
เออเอาเอาเอาเสียกันกฐินล่ามมันไว้แน่
<laughs> ปู่คันยามตกหลายพันอันอันอิหยังก็ปู่ไปฝังหัวยิงไข่เนาะปู่
<laughs>
<laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชมฮ้อนหลายค่ะเอาพร้อมเนาะปู่เนาะ
เออ
เอาคักเอาแน่ค่ะ เอาค่ะปู่งวดว่าหันนี่โอ้ยเลขลางเฮาเนาะปู่
เออดีละล่ะให้มันเป็นไปซะก่อน
ค่ะ อันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันอัน หลุดงวดนึงแล้วมาเข้าสองงวดแล้วก็มาหลุดงวดนึงเนาะปู่
อืม
ที่ที่ตั้งแต่น้ำเชี่ยตามมาเด้อค่ะ
เออ
เลขลางค่ะ ตามมาสี่งวดเข้าสองงวดหลุดสองงวดค่ะ เอาปู่แก้มืองวดนี้ตัวไหนค่ะปู่บาดนี้ วิ่งล่าง
เลขแปดกับศูนย์วิ่งล่าง
เข้าแน่ค่ะท่านผู้ชมแปดกับศูนย์งวดนี้ค่ะ แปดกับศูนย์ประกบคู่ตัวไหนดีค่ะปู่
ตัวประกบมันก็มีหาตัวเดียว
ห้าตัวเดียวบ่ค่ะปู่
แมน
ห้าตัวเดียว
<laughs>
อันปู่สิว่างแปดกับศูนย์ไว้หน่วยหรือสิบดีค่ะ
มัน แต่ว่ามันมันหลุดแล้ว ลางเที่ยคันมันเข้ามาเนี่ย มันบ่ติดหลักเนี่ย
อ๋อกลับเอาน้ำเนาะปู่เนาะ
ลางลางเที่ยเออเออลางเที่ยมันก็ไปสิบลางเที่ยมันก็ไปหน่วยนะ
ค่ะ แปดห้าตัวเก่าเนาะปู่กับศูนย์ห้า
แมน แมนเท่านั้นล่ะ
ค่ะกลับด้วยค่ะ กลับด้วย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสองคู่พ่อค่ะ
แม่นเพราะว่ามันมันไปส้นกับอันนั่นอยู่
ค่ะ
ไปส้นหลวงปู่เออปู่ชัยว่านอยู่
อืมส้นหาเนาะปู่
แม่น
ส้นหาแต่ประกบบ่คือกันค่ะท่านผู้ชม
แม่นประกบบ่คือกัน
ค่ะ
แต่แต่ว่าของเพิ่นก็ได้แปดคือกันเด้แต่ว่าประกบบ่คือกัน
ปู่ปู่ก็ได้แปดกับหาอีกเนาะปู่เนาะ
เออ
ปู่ไชยวานก็แปดกับหาแต่ว่าเลือกตัวประกบมาบ่คือกันค่ะ
แม่น
ไผกับไผล่ะวะเนาะปู่ <laughs>
<laughs>
ไผกับไผล่ะวะปู่ว่าค่ะเอาปู่ไชยวานเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่เดะปู่เบิ่งตลอดค่ะก็ติดก็ตามเบิ่งว่าน้ำเชียนี่สิไปจั่งใดค่ะ ปู่สิพาไปจั่งใดค่ะ
เออค่อยยองค่อยยองไปเอาก็ได้ดอก
แต่ว่า ยองไปเอาเนาะปู่เนาะถ้าถ้าไปแรงเลยมันก็คือคือจั่งปู่ว่าหั้นล่ะ
เออ แม่น เออ
ค่ะ ค่อยๆยองก็มีล้มแหน่มี
อืม
เงยคอขึ้นแหน่เนาะปู่
แม่นล้มก็ลุกอืม
ค่ะ ล้มก็ลุกคันว่าแต่เราสู้เนาะปู่
แม่น
อันปู่แปดกับศูนย์นี่ มักนี่ส่วนตัวนี่ ใจแนวโน้มไปตัวใดหลายกว่าค่ะปู่แปดกับศูนย์นี่
แปดกับศูนย์มักแปดว่ะ
ปู่มักแปด
เออ
อืม มักแปด
มักตัวเดียวอีกต่างหากซ้ำ
มักตัวเดียวอีกต่างหากเด้อค่ะท่านผู้ชมคือแปดค่ะ
แปดห้านั่นมักตัวเดียวเลย
โตเก่าอีกติปู่
แม่น
โตเก่าค่ะท่านผู้ชมบ่หลายค่ะเลขบ่หลายคู่งวดนี้เซียนน้ำเชียให้เลขทีละคู่ให้เลขทีละสองทีละสี่คู่ส่ำนี้เดะปู่เดี๋ยวนี้
อืม
ค่ะบ่ให้หลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันอันแจ้งอันอิหยังว่านั่งร่องที่มันบ่
แก่งคอย อาจารย์แก่งคอยค่ะ ปู่
เออแกงค่อยกับนั่งร่องนั่นเราเป็นเงาเงาอยู่
เป็นเงาเงาค่ะ
เออเราเป็นเงาเงาอยู่
เป็นเงาเงาเป็นบ่ซืน
ฟังเสียงบาดบาดเว้ามันเป็นเงาเงาอยู่ซั่นเด้ท่าน
เป็นบ่ซืนซ่องนั่นปู่
แม่
อันซ่องนั่นเท่าใดค่ะ เป็นบ่หาว
<laughs>
ค่ะ เป็นบ่หาวเอา
ของหมู่นี้มันก็หลุดได้มันก็เข้าได้เพราะว่าลูกปิงปองก็อยู่นำเขา
อืมแม่นอยู่ปู่ แม่นตอนดวงเราขึ้นมันก็เข้าเนาะปู่
แม่น
ดวงมันบ่ตกไปตลอดดอกนะ มันก็ต้องมีขึ้นมีลงเนาะปู่คนเรา
แม่นมันบ่มีแตะวันเน้นนั่นล่ะ
โอ้ขอท่านผู้ชมค่ะเอาปู่วันนี้น้ำเชี่ยทานเลขบนเด้อปู่เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามอีกจักมือสองมือค่ะ คัดไว้ถาน้ำเชี่ยเด้อปู่
เอาได้เลยได้เลยได้เลย
ค่ะ เอาน้ำเชี่ยกะสิลบ
ให้เจริญเจริญยังอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีส
ค่ะ สุาธุปู่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปู่กราบนมัสการค่ะ
ข
เอาค่ะท่านผู้ชม ปู่อารมณ์ดีน้ำเชี่ยเริ่มตามปู่มาคืองวดนี้เนาะ
ครับ
หลุดค่ะท่านผู้ชมต่อมาเข่าสองงวดติดค่ะต่อมาล่าสุดนี่ก็ คือหลุดค่ะท่านผู้ชมแต้มเดียวเนาะ
แม่น
ค่ะ ที่ผ่านมานี่บ่ได้ลงแต่ว่าทำสูตรเบิ่งแล้วเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมนี่ บวกเบิ่งแล้วย้อนหลังเบิ่งเข้าอีหลีค่ะก็มาเชียร์เพิ่นทดลองมาแล้วค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ เอางวดนี้มา แปดกับศูนย์ตัวใหญ่เด้อค่ะบัดนี้ งวดนี้ก็แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชมเซียนน้ำเชียนี่เพิ่นจะปล่อยแนวทางให้น้อยคู่มาก
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ดีแล้วครับพี่น้องเนาะเอาแขนแขนไปเลยครับผม
ค่ะ วิ่งล่าง
วิ่งล่าง แปดกับศูนย์
ค่ะ
ขีดเส้นใต้ที่แปดได้ครับผม
ค่ะ
ประกบห้าตัวเดียวเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
สองตัวล่างแปดห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
กลับด้วยครับผมกลับด้วยเลขสองคู่
เพิ่นว่ากลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมสองคู่ค่ะสองคู่
ครับ
พรุ่งนี้อย่าเผยอย่าผาดเด้อค่ะถาน้ำเชี่ยเด้อค่ะมาแล้ว ผู้ไม่ออกนามพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะอันนี้ปู่อารมณ์ดีเพิ่นว่างวดนี้ก็สิบ่เข้าอยู่บ่น้ำเชี่ยเพิ่นว่า
<laughs> เทิงเว้าเทิงหัวติ
ค่ะ เลขเนาะมันก็ มีเข้ามีหลุดนั่นละปู่ว่า แม่งหลายหลายเฮียนน้ำเชี่ยแม่งหลายมาอยู่สามปีแล้วก็บ่หนีแม่ค่ะท่านผู้ชมแม่งเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ น่าจะตามมา งวดหนึ่งมีหน้าบ่หนี่ล่ะค่ะน่าจะลงอันนี้ก่อนแต่เจ้าค่อยมาล้าง หลุดสองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่กับงวดนี้
แม่น
แต้มเดียวอีก เดี๋ยว สู่ต่อสู่กันไว้ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ปู่อารมณ์ดี
เลขบน นี่ครับผม
มื้ออื่นเจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันว่าเพิ่นจะได้ตัวไหนค่ะ น้ำเชี่ยก็จะไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ถาเพิ่นค่ะแต่ว่าเพิ่นนัดแล้วว่าคืนนี้จะส่งให้มื้ออื่นน้ำเชี่ยจะลงให้ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้เป็นเลขล่างของปู่เนาะ
ครับ
ค่ะสองคู่ค่ะคือประมาณนำกันเนาะอาจารย์แกงก้อยกับ หนึ่งเจ็ดลาง
<laughs>
คนละ ไกลมากเลยค่ะ แต่ว่าปู่บอกถึงอาจารย์แกงก้อยกับอาจารย์เอ่อปู่เซวานอยู่ ปู่เซวานก็ติดแปดกับห้าแต่ประกบคนละตัว
อืม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อ๋อค่ะท่านผู้ชมปู่อารมณ์ดีดีค่ะ ปู่เพิ่นให้แปดกับศูนย์วิ่งล่าง ตัวประกบหาตัวเดียว งวดนี้เซียนน้ำเชี่ยมาแปลกเลยค่ะ ให้เลขหน่อยคู่พร้อมถืกใจ เอฟ ซี ค่ะ ให้เลขหน่อยคู่พร้อม ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปสรุปแนวทางให้ เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งนะคะเลขล่างค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็รอคอยอยู่ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันเลข ถูกแล้วไม่ต้องถามหาค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของปู่อารมณ์ดีก็ได้เห็นกันแล้วสองคู่เน้นๆกลับด้วยค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ